โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชำแหละ วิธีการลงดัน เขาฟ้า แปดสิบห้า นะครับ <coughs> เขาฟ้า แปดสิบห้า นะครับ คือดันนี้เนี่ยมัน มันจะ drop พวก เออ เขาเรียกอะไรอะ แหวนคลินะ ดับ drop drop แหวนคลิ drop เอ่อ ดันเขาฟ้า ร้อยห้า แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ drop แหวนบอสนะครับ แปดสิบห้า นั่นเอง นะครับ ซึ่งดันนี้เนี่ยมันจะมีปัญหา คือช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยเจอ ผมไม่ค่อยเจอปัญหานะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่เปิดเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยดันมันเต็มเนาะ แต่มาพักหลังๆเนี่ยคือเจอปัญหาแล้วก็คือลงดันไม่จบติดบั๊กมั่งนะครับ ตอนวันนี้เราก็จะมา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มาทำไกด์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าเออวิธีการที่จะไม่ให้มันติดบั๊กเนี่ย วิธีการที่เดิน quest ยังไงไม่ให้ติดบั๊กทำยังไงไม่ให้ติดบั๊กนะครับ แล้วก็มีดันดันนี้มันจะมี quest ลับอยู่ด้วยนะครับ ที่เรา จะทำเพื่อให้ได้ Honor Point เนี่ยจำนวน เอ่อ หนึ่งร้อยแต้มนะ Honor Point หนึ่งร้อยแต้ม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดที่มันจะ drop เอ่อ แหวนคลินะครับ แล้วก็จุดที่มันจะ drop เอ่อ ไอ้ดันเขาฟ้าร้อยห้านะครับ มันจะมีที่ drop อยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไป จะพาทุกคนไป ลงดันกันนะครับ วิธีการลงดัน ดันนี้ดันนี้ทำยังไงนะครับ เริ่มแรกเปิดดันมานะครับ ก็กด auto quest ครับ มันก็จะให้เราตีนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะนะครับ ชื่อนี้นะครับ ให้เราตีชื่อไอตัว monster ชื่อนี้นะ ตัว P เนี่ย นะครับ ให้เราตีตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ ไอ้นี่มานะครับ นะครับ quest นี้มานะครับ พอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ส่ง quest ครับ หลังจากที่เราส่ง quest นะครับ มันก็จะให้เรามาตี พวกหมานี้อีกนะครับ ตีตัวไหนก็ได้ครับ เพื่อให้ได้เขี้ยวมันมานะครับ ให้สังเกตดูนะครับ เนี่ยครับ เขี้ยวหมาเราได้แล้วนะครับ พอได้เขี้ยวหมามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ทำการ ส่ง quest เลยครับ กด auto quest ไป โอเค เข้าสู่การเดิน quest แล้วนะครับ การเดิน quest ดันนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่าเปิดกล่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่กล่องดิ อย่าเปิดช่องเก็บของนะครับ อย่าเปิดช่องเก็บของ warehouse หรือว่าจะเป็น infinite ไอช่องเก็บของของเราเนี่ย ไอตัวกระเป๋าด้านบนเนี้ยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะ ช่วงที่เดิน quest อยู่อะ อย่ากดตรงนี้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเรากดช่องเนี้ย ไอตัวเนี้ย นะครับ มันจะ bug ครับ พอ bug เสร็จปุ๊บเนี่ย ประตูที่มันควรจะเปิดมันก็จะไม่เปิดนะ แล้วเราก็จะไม่ผ่าน quest พอไม่ผ่าน quest ปุ๊บเราต้องออกดันอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะว่าผมติด เอ่อ เขาเรียก bug ดันนี้เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะ เมื่อก่อนลงสิบครั้งไม่เคยเจอนะ เปิดของย่อยของได้ตลอด แต่มาพักหลังๆเนี่ย เอ่อ เข้าสิบครั้งเนี่ยจะติด bug ประมาณ สามถึงห้า ครั้งเลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราหัวร้อนเหมือนกัน ส่ง quest ครับ กด auto quest เรื่อยๆครับ เจอบอสตัวแรกกด auto quest ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเดินรับ quest ไปนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าไปสู่ห้องบอสหมาป่า ซึ่งเป็นบอสตัวที่สอง กด auto quest เหมือนกันครับ คุยกับแท่นนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ตัวบางนะ ผมแนะนำให้ เปิด Battle Mode ตีเลยนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมัน ไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะถึกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ พอเราตีบอสตรงนี้เสร็จก็ส่ง quest ครับ ได้กุญแจมาเนาะ ตีกล่องครับ ไปเลยครับ auto quest เรื่อยๆ ทีนี้เราก็ส่ง quest ครับ ก็คุยกับบ่อน้ำไปนะ คุยไปเรื่อยๆครับ มันจะไปจบที่บ่อแรกครับ เนี่ยครับ บ่อแรกที่เราทำ quest ไว้ โอเค พอส่ง quest เสร็จก็กด auto quest ต่อเลยครับ เข้าสู่ห้องถัดไป นี่ก็คุยกับโคมไฟครับ กด auto quest นะครับ มือถือจะง่ายกว่าโทรศัพท์ เอ่อ จะง่ายกว่าคอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ผมเล่นล่าสุดมันเป็น เอเชีย Soft เนี่ย ต้อง ต้องซื้อหนังสือมานะ แต่ก็ โคตรเก่าเลย ต้องซื้อหนังสือมาแล้วมาเปิดเอานะ ว่าเออต้องคุยกับตัวไหนก่อน เพราะเราคุยผิดเนี่ยมันจะมี ผีออกมานะ ผีตัวนั้นเนี่ยมันก็จะตีค่อนข้างแรงเลยเนาะ เมื่อก่อนของไม่ค่อยเยอะเนาะ โอเคครับ พอเราตี บอสเสร็จก็จะมาสู่ห้องนี้ครับ Ice Glue Warrior นะครับ จัดการมันหนึ่งตัว นะครับ ตัวพวกนี้นะอย่าฆ่ามันให้ตายหมดนะ ให้เราเหลือไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ หลังจากที่เราทำ quest ตี ไอตัว ค้างคาวเสร็จเนี่ย เราต้องมาตีพวกนี้นะ อย่างละตัวนะครับ ทั้ง Ice Zombie Lady แล้วก็ตัวไอ Ice Glue Warrior แล้วก็บาบายอกานะครับ เราต้องมา ต้องมาฆ่ามันอย่างละตัวนะ เพราะถ้าเกิดว่า เราไปฆ่ามันหมดเนี่ย เราจะไม่มี ตัวที่เราจะตีเพื่อเก็บของ quest นะครับ แล้วก็ดันก็จะไม่จบเด้อ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมลากตัวนี้มาก่อนเพื่อความชัวร์เพราะตรงนี้มันไม่มีมอนละ ลากมันมาเก็บไว้นั่นเองนะครับ เรียบร้อย พอถึงตรงนี้ก็สำคัญเลยนะครับ จะยังไงก็ช่างหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ช่างนะครับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อย่าพยายามเปิดนะครับ ช่องเก็บของนะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ที่เรา ทำ quest นี้เลยนะ ก็คือพอพอเราได้ item quest ตรงนี้เนี่ยที่เป็นหัวลูกศรเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราทำ quest นี้เสร็จเนี่ย ก็คือห้ามเปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ตี ไอตัวพวกนี้นะครับ ไอตัวโกกอลัมเนี่ยตีมันให้หมดนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะ drop เข่าฟ้าร้อยห้าด้วยนะครับ จะ drop ดันจากบริเวณนี้ด้วยนะ ดันนี้จะ drop ดันเขาฟ้าสองที่นะครับ ก็คือมีตรงนี้ แล้วก็ตรง ไอ ห้องถัดไปครับ ที่เป็น ที่เป็นซอมบี้ที่มันลากคล้ายๆ พวกค้อนอันใหญ่ๆตรงนั้นก็จะ drop นะครับ โอเคครับทำ quest นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตีให้ครบ ยี่สิบ ตัวนะครับ โอเคครับ พอตีครบ ยี่สิบ ตัวก็จะได้ตัวนี้มานะครับ Arrowhead นะครับ หัวลูกศรนั่นเอง พอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย อย่าเพิ่งเปิด นะครับ อย่าเพิ่งเปิดช่องเก็บของจนกว่าเราจะส่ง quest นี้เสร็จนะครับ นะครับ อ่า พอเราตีกล่องเสร็จปุ๊บ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับ เราก็ตีไอ้ค้างคาวสองตัวนี้ พอเราตีไอ้ค้างคาวสองตัวนี้เสร็จนะครับ เราสามารถเปิดได้เลยครับ เปิดเพื่ออะไร บางคนช่องเก็บของน้อย อย่างเช่นผมเนี่ย ผมก็จะย่อยของ นะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็จะย่อยของ พอย่อยของเสร็จ ก็เนี่ยครับ ตีตัวนี้นะครับ Rat Tooth นะครับ ตีไปเรื่อยๆครับ พอตี Rat Tooth เสร็จนะครับ กล่องก็ตก ครับ ตกเสร็จปุ๊บก็นะครับ กด auto quest เลย ก็จะได้ขวดสีฟ้าๆนี้มานะครับ ได้ขวดสีฟ้าๆมาก็คุยกับตรงนี้ต่อ ไม้กางเขน อ่า ทีนี้จะมารับ quest แล้วครับ เนี่ยครับ quest นี้นะครับ quest นี้เนี่ยเราจะต้องตี monster ตามจำนวนนะครับ มีทั้งไอซ์บาบายอกานะครับ Soul of Ice Glue Warrior แล้วก็ Lady Zombie นะ อย่างละตัวนะครับ ซึ่งถ้าตอนตอนแรกเนี่ยเราไปตีพวกนี้หมดเนี่ย เราจะทำ quest นี้ไม่ได้เลยนะ ไอซ์บาบายอกาก็สำคัญนะ ต้องเหลือไว้สักตัวหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ผมก็ตีเลย เลือดเหลือน้อยแล้วด้วย เรียบร้อยแล้วครับ ได้หนึ่งตัว นี่ก็เหลือแค่ไอ้บาบายอก้าครับก็วิ่งไปตีต่อ เดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บไอ้พวกนั้นให้หมดนะ ไอ้กองเมื่อกี้ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย drop จุดบริเวณนี้ เอ้ย บริเวณเมื่อกี้นะครับ มัน drop rune ด้วยนะครับ เคยได้ rune เอช พี ไอ้ rune เลือดอะ rune ดูดเลือดมาด้วยนะ rune ดูดเลือด เออ จากตรงนี้นะ ผมเคยได้นะครับ แต่พักหลังๆไม่ค่อยได้นะครับ ได้ เอ็ม พี มาแทน เนี่ยครับ ตรงนี้จะได้ rune ผมตีหมดนะครับ ผมค่อนข้างงกครับ โอเคครับ หลังจากทำ quest เสร็จก็ส่ง quest ครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ ห้องบอส เอ่อ แวมไพร์นะครับ ห้องนี้สำคัญครับ เพราะว่าแหวน คลินะ แหวนคลิบวกสองเนี่ยจะ drop จากห้องนี้นะครับ โดย drop จาก monster ที่เป็น เอ่อ ตัวบอสนะครับ มันไม่ได้ drop จากมอนสิ มัน drop จากกล่องบอส เออ มันไม่ได้ drop จากพวกนี้นะ และก็ทำการลากไอ้ตัวนี้มาครับ ลากมันมาครับ ถ้ามันไม่มา มันจะอยู่ตรงนั้นก็ ฆ่ามันตรงนั้นนะ แต่อย่าไป แต่อย่าไปใกล้เสาบริเวณนี้นะ อย่า อย่าวิ่งเข้า อย่าวิ่งเข้าไปตรงนี้นะครับ บริเวณเนี้ย เสาเนี้ย อย่าวิ่งนะครับ อย่าวิ่งเลยไปตรงนี้นะ ไม่เอานะครับ เราต้องอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราวิ่งไปบริเวณนั้นเนี่ย นะครับ มันจะมี barrier มา พอเรามี barrier มาเสร็จปุ๊บ เราต้องมาเสียเวลาตี barrier นะ โอเค เรียบร้อยครับ บอสตายแล้ว ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ของกากเหมือนเดิม เนี่ยครับ ตัวเมื่อกี้แหละครับ บอสตัวเมื่อกี้กล่องเมื่อกี้แหละที่จะ drop แหวน cri damage หรือว่า cri ret นะครับ โอเค ส่ง quest เรียบร้อยก็ได้กุญแจมานะครับ แล้วก็ได้เหมือนหัวใจอะไรสักอย่างนึง แล้วกดเข้า warp มาเลยครับ กด auto quest ไปเรื่อยครับ เข้า warp มา ก็กด auto quest ต่อครับ แล้วก็จัดการนะครับ ตี Prison Fighting Zombie อะไรเนี่ยนะ จัดการมันเรียบร้อยครับ พอตีเสร็จก็มาคุยกับแท่นเสาเนี่ยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ มันจะ drop ดันเขาฟ้านะครับ ผมแนะนำให้คนที่มี damage หรือ คนที่ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะหาดันเขาฟ้าร้อยห้าเนี่ย ให้ตีตัวนี้ให้หมดนะครับ เพราะมันจะ drop นะครับ ดรอปดันเขาฟ้าเด้อตรงเนี้ย โอเคครับตีไป แต่สำหรับคนที่ไม่ได้สนใจดันเขาฟ้านะครับ อยากจบบอสไวๆนะครับ ให้ตีตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า Crush Zombie นะครับ ให้ตีจนกว่า หัวหน้ามันจะเกิดนะ หัวหน้ามันจะชื่อแคปทันนะครับ แคปทันคลาสซอมบี้นะครับ ให้เราตีตัวนี้ แล้วก็คุยกับเสาตรงกลางนะครับ พอตัวตัวตัวกัปตันเนี่ยตายเนี่ย เราก็คุยกับเสากลางได้เลยนะครับ บอสหลักก็จะออกมานะครับ แต่ตรงนี้ผมจะ ไม่ข้ามนะ เพราะว่าผมจะหาดันเขาฟ้าด้วยเผื่อมันตกเด้อ โอเคครับ ผมได้ดันเขาฟ้าแล้วนะ นี่ครับเห็นไหมฮะ ดันเขาฟ้าได้มาละ ได้เขาฟ้ามาเราก็ยังไม่หยุดตีนะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเราไม่รีบ เก็บของให้หมดครับ งกครับ เนี่ยครับ พอเคลียร์บอสเอ้ยเคลียร์มอนเสร็จก็กด ตรงนี้ครับ ตรงรูปดาวเนี่ยนะ บริเวณนี้เด้อ นะครับ กดเข้าไป บอสหลักก็จะออกมานะครับ เป็น General Zombie นะครับ ก็จัดการชำแหละมันเลยครับ โอเคครับ พอตีบอสเสร็จตีกล่องนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา Broken Dice นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถรับ quest ลับได้นะครับ quest ลับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ quest ลับจะอยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ ให้เราคุยกับตรงนี้นะ quest ลับนะ พอเราคุยเสร็จปุ๊บก็กด auto quest เลยครับ กด auto quest เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราเลื่อนมานะครับ เนี่ยครับ เราเลื่อนตัว quest มานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ กดปุ๊บมันก็จะเดินของมันเอง quest ลับตรงนี้เนี่ยจะได้ Honor Point หนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหนึ่งร้อยนะ บางคนบอกหุยพี่ได้น้อยจังไม่คุ้ม ผมไม่เอาดีกว่านะครับ การที่คุณจะใส่เครื่องประดับนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยลงวอลไม่ค่อยอะไรนะครับ ลงดันเนี่ย และทำ quest ลับเนี่ย คุณจะได้ Honor Point นะครับ Honor Point หนึ่งร้อยเนี่ยต่อครั้งเนี่ย คุณลงสิบครั้งคุณก็ได้ หนึ่งพัน แล้วนะ ก็คิดให้ดีนะครับ เท่ากับคุณไปฟาร์ม ฟาร์มมอนในในใน map อื่นๆร้อยตัว ใช่ไหมถ้าเป็น map ใหญ่ๆก็อาจจะขึ้นครั้งครั้งละสองใช่ปะแต่มาตรงเนี้ยคุณแค่ทำ quest ตรงเนี้ยเดินก็แก๊กก็แก๊กแค่เนี้ย คุณได้หนึ่งร้อยแล้วคุ้มไม่คุ้มก็คิดเอานะครับ ถ้ามันเสียเวลาก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ส่วนตัวผมทำนะครับ เพราะผมไม่ค่อยชอบลงวอล ครับก็จัดการซอมบี้ตรงนี้ไปครับ พอเราได้ quest มานะครับ เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ดิ เป็น stone golem นะครับ เป็น golem หิน นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บก็เนี่ยครับ ส่ง quest นะครับ เอ้ยพูดผิด ส่ง quest ด้านนี้ครับ เดินผิดโทษที เนี่ยครับ ส่ง quest บริเวณนี้นะครับ กด พอเราส่ง quest เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราตีซอมบี้อย่างละสี่กับสองตัวนะครับ ไอ้พวกนี้แหละ ก็ไม่นานนะครับ ตีแป๊บเดียว ถ้าใครไม่อยากตีก็แล้วแต่นะ แต่ผมตีนะ ตรงนี้ ผมก็ทำไปเพราะว่า ไม่มีอะไรทำ มันได้ตังค์น้อยด้วยนะ quest เนี้ย โอเค ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีเสร็จก็ส่ง quest เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ พอส่ง quest เสร็จ ผมเคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับ คือพอส่ง quest จ้า ได้หมวกขีแปด แท้แล้ว นี้ กดย่อยดิ บวกสีไม่ย่อยนะ เพราะมันขายได้ราคา มีคนเอาไปยัดสมุด ว้าย item drop หมดอายุเสียแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็กด auto quest เลยครับ หลังจากนี้ไปนะครับ แนะนำว่า อย่านะครับ อย่าเปิด ช่องเก็บของเลยนะครับ เพราะถ้าเปิดช่องเก็บของปุ๊บนี่งานเข้าเลยนะ บั๊กเลยนะครับ กำแพงไม่ล้ม ดันเดินไม่ได้ ติดบั๊กก็จะหัวร้อนกันเลยนะครับ แนะนำว่าอย่าเปิดเลยนะครับ จากนี้ไปอย่าเปิดเด็ดขาดนะครับ ต่อให้ช่องเก็บของเต็มก็อย่าเปิดนะครับ เพราะผมเคยเปิดแล้วไอ้กำแพงข้างหน้าไม่ร่วงด้วย <laughs> เนี่ยกำแพงนี้ไม่ยอมลงมานะครับ คือดันนี้มัน เห็นเขาบอกว่าเป็นตั้งแต่ พี ซี แล้วเนาะ พอมาเป็นโมบายบั๊กนี้ก็ยังอยู่นะครับ แสดงว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขา เขาคงจะ คงจะเก็บบั๊กนี้ไว้แหละ แบบให้เราหัวร้อนเล่นอะไรเงี้ย อืม กด quest เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาตีเนี่ยครับ Flesh Golem นะครับ สามตัว ผมก็จะลากมันมา ชำแหละทีเดียวสามตัวเลยนะครับ อย่าลืมคำที่ผมบอกนะครับว่า ถ้า quest golem สามตัวเนี้ยเรายังส่งไม่จบนะครับ ยังไม่ได้หยากไย่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ใยแมงมุมอะนะ ถ้าเรายังไม่ได้ใยแมงมุมมานะครับ แล้วก็ ประตูเนี่ยยังไม่เปิดเนี่ยนะครับ ให้มาดูก่อนนะ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ หัวเด็ดตีนขาดก็ห้ามเปิดนะครับ ห้ามเปิดช่องเก็บของเด็ดขาดนะครับ บอกไว้ก่อนเด้อ เนี่ยครับ ถ้าเราเปิดช่องเก็บของเนี่ย ไอ้ประตูตรงเนี้ยมันจะไม่ร่วงลงมานะ มันจะไม่เปิดนะ ห้ามเปิดเด็ดขาดนะครับ ให้เราทำ quest Flash Golem นะครับ กด auto quest ให้มันเดินไปส่ง quest นะครับ จนเสร็จก่อนนะ เราค่อย มาเคลียร์ของหรือว่าเปิดคลังของเราได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้ใยแมงมุมมาแล้วดูครับว่าติด bug หรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีทางติด bug แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเอ่อของ ไม่ได้เปิดคลังเก็บของเนาะ เนี่ยครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็ สบายสบายเลยครับ ตีบอสย่อยของได้เลยครับ ผมก็จะย่อยของละ ดึงดึง ย่อยของตามอัธยาศัย คือถ้าใครจะไม่ตี Flash Golem ตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าแบบเสียเวลาอยากจะไปตีบอสทีเดียวเลยเงี้ยก็ จัดการข้ามไปได้เลยครับ แต่ว่าตัวผมเนี่ย จะตีให้มันหมดนะ ตี Flash Golem เสร็จผมก็จะไปตีไอตัว ไอ Time Zombie ด้วยนะเออ คือผมเอาทุกดอกอะผมบอกเลย เก็บแม่งให้หมด นี่ครับ Prime Zombie คือตัวนี้ครับ ฟิเซนพาม ฟีดเส้นฟอสเซนพามไนท์ซอมบี้เออชื่อมัน <laughs> โคตรยาวเลยนะครับ ให้ตีตัวนี้นะครับ ตีไปเลยครับ เรียบร้อย พอตีเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ กล่องตรงนี้ก็จะ drop ลงมา ได้เปิดกล่องอีกหนึ่งกล่อง เสร็จแล้วครับ หมดแล้วสำหรับธุระ ในห้องนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะไป หวดบอสนะครับ ก่อนที่จะหวดบอสเนี่ย ผมก็นี่ครับ ใส่ เอ่อพวก ชุดนะครับ ที่มัน drop สองรูสองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใส่ไว้ก่อนนะ ใส่ดักไว้เพราะว่าเผื่อเราแบบว่าได้ของ เอ็ม เจ็ด มาเผื่อจะได้สองรูนะครับ ระหว่าง เอ็ม เจ็ด หนึ่งรูกับสองรูนี่ราคาคนละเรื่องเลยนะ บอกไว้ก่อน แต่ไม่เคยได้หรอก <laughs> แต่ก็ใส่ไว้ไงเผื่อมันได้ โอเคนะครับเราก็ตีบอสไปเลยครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร โอเคนะครับกล่องมาละ ตึ้งได้อะไรเนาะ อ่านี่ครับ ได้ดาบ อือหือ เดี๋ยวสามารถ ดาบกาก เก็บ ได้กี่รูดูซิแต่ของ drop สองรูละก็ยังได้รูเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็กด auto quest ครับพอตีบอสตายก็จะได้กุญแจมา เพื่อที่จะตีกล่องสุดท้ายเด้อ กล่องสุดท้ายนี่เป็นกล่องไคลแม็กเลยนะเคยได้มอเตอร์ไซค์ไทบูด้วยนะ มอเตอร์ไซค์ไทบูมอเตอร์ไซค์คันแรก ของลุงเลย เรียบร้อยนะครับได้มาแล้วนะครับกล่องนี้ตกลงมานะครับ หวดแม่งเลยดูซิมอไซค์ตกไหมไม่ตกครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอ้ากดออกลืมเก็บหินพี่น้อง <sighs> นะครับ ช่างมัน โอเคนะครับก็มา บอกทริคเทคนิคการลงดันยังไงไม่ให้เจอบั๊กเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้ส่วนคนที่รู้แล้วนะครับก็แล้วแต่คุณนะครับ up to you ขอบคุณที่ดูเรานะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมา ทำไกด์นะครับลงดัน เอ่อ เรียกอะไรอะดันหนึ่งร้อยสิบห้าเนาะ Forgotten นะ สอนวิธีการลงแจฟ้าแจเขียวแจแดงลงยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ